ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็นี่เลยอหย่างวะ ตีนไก่ตีนไก่ทุกคน
เล็บมือนาง
ยำตีนไก่ยำตีนไก่
นี่
ไป
ยำแบบ อีสานอีสานใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยยั่วๆอืม
เฮ้ยคนไทยก็ใส่
เอาบางคนไม่กินปลาร้าไงอันนี้ก็จะเออแบบยำแบบอีสานอีสานใส่น้ำปลาร้านัวๆเติมแล้ว
เฮ้ย เติมยัง หืม อ่า
ของแท้ มาเรามาชิมกัน
โอ้ โอ้ย อืม
ตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆอืม
อืม
อืม
มาหนู
ยังนัวใครทำเนี่ย
อืม อืม
คำใหญ่ๆ อืม
โห นี่ อืม อืม
อย่างนัวอย่างนัว
โอ้โห อืม
มา คำโตๆ อืม
อืม อืม อืม อ่า อืมอืม อืม